เขามีเรื่องอะไรที่อยากจะสารภาพกับคุณ ในวันก่อนสิ้นปีนี้ สวัสดีทุกคนนะคะอ่ะวันนี้อาจารย์แม่เข้ามา random ให้นะคะ คลิปนี้ไปขึ้นที่หน้าฟีดของใครไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แสดงว่าคนในใจของคุณนะคะกำลังอยากจะบอกกำลังอยากจะสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่าง ผ่านไพ่ Oracle Love Is ของอาจารย์แม่นะคะ ดูซิว่าเขาคนนั้นคนในใจของคุณนะคะ เขาอยากจะสารภาพอะไรนะคะ ในเรื่องอะไรก่อนสิ้นปีนี้เรามาดูกันเลยนะคะ เป็น random นะคะ เป็นการทำนายไพ่โดยรวมนะคะลูกๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ปีใหม่นี้อาจารย์แม่หยุดนะคะ แล้วมาพบกับอาจารย์แม่ได้ในวันที่ สาม มกราคม ปี สองห้าหกหก ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะ ในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่กันนะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักกันมานะคะ วันนี้พรุ่งนี้ยังรับคิวนะ แต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สอง มกราปิดเทศกาลหยุดนะคะ เปิดรับจองคิวในวันที่ สาม มกราคมเป็นต้นไปจ้า เห็นไหมเขามีความลับจริงๆด้วยอ่ะ ขึ้นไพ่มาเลยอ่ะ ความลับอะไรล่ะ มาดูกันสิเนี่ยเขามีเรื่องราวที่ปกปิดปิดบังคุณอยู่นะเนี่ย จริงๆด้วยอ่ะนะคะ คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าตอนนี้คุณดิวกับใครอยู่นะคะ อ่า มีเกณฑ์นะคะที่จะอาจจะต้องเลิกกันต้องจบความสัมพันธ์กันได้ เพราะเขาคนนั้นมีเจ้าของมีครอบครัวแล้ว หรือมีแฟนอยู่แล้ว นี่คือสาเหตุที่เขานะคะ อยากจะสารภาพกับคุณที่ผ่านมาเนี่ยเขาโกหกคุณนะคะ เนี่ยไพ่เห็นไหมคะ ปิดบัง ความลับ ไพ่ครอบครัว มีครอบครัวแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เขากับคุณคบหากันมีความสุข แต่ว่าเขาคนนี้เนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้ว มีแฟนที่รักเขามากด้วยนะคะ อ๋อ เนี่ยคุณกับเขามีเกณฑ์ที่จะต้องจบความสัมพันธ์กันนะ เพราะว่าอะไร เพราะดูเหมือนแล้วเขาเองกว่าจะอยากจะบอกคุณได้ กว่าจะเปิดเผยความจริงได้ เขาก็คิดแล้วคิดอีก รู้สึกชั่งน้ำหนักชั่งใจชั่งแล้วชั่งอีกจะบอกคุณดีไหมกับความจริงตรงจุดนี้ แต่สุดท้ายคุณจะรู้ สุดท้ายคุณนะคะ กับเขาจะต้องเป็นอิสระกันและกันต้องจบกัน เพราะเขามีเจ้าของแล้ว มีครอบครัวแล้ว